ทุกคนตอนนี้อยู่กับช่อง K2GM Channel วันนี้เราจะมาเล่นเกม Steel and Flesh 2 ผมก็ไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นแมปเดิม ไปเลย Very Low นี่คือภาพของอัศวิน แห่งอังกฤษและฝรั่งเศส นี่คือชาวไวกิ้ง ชาวไวกิ้งเหรอ ใช่ไวกิ้ง ครับ save นี้ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะแบบ แค่ยึดเมืองไปเมืองหนึ่งเป็นเมืองท่า แล้วก็มีหมู่บ้านอีกจุดหนึ่ง ผมได้ประกาศสงครามกับไอ้สีดำแล้วอาณาจักรอะไรที่ไม่รู้ผมไม่รู้ ต่อไปเราจะยึดเมืองนี้กันครับ36คนเองเหรอ ขออนุญาตเกณฑ์คน75ไม่มี ขาย มี 20,000 น่าจะได้อยู่เลย ดูตอนเราไม่มีเรือโอ้โหไปลำบากเลยทีนี้ เรือโคตรโศกัง มี86แล้วทำไมเมื่อกี้มี30อ๋อ สายตาไม่ดีโทษทีครับ เกมนี้มันเพิ่งอัปเดตด้วยนะครับทุกคนเกมที่เล่นได้สนุก ตอนแรกๆก็สนุกตอนหลังๆไม่รู้ ชาว เรือ ป้องกัน การป้องกันเหรอเพิ่มบาริสต้าดีไหมไม่ต้องหรอ โอ้29คนแหละดีแล้ว market โอเคไม่ต้องหรอก ไปครับเราจะไปยึด ไม่สิเราต้องไป ตีโจรดีกว่า ตรงนั้นนี่คือทหารของเราไปแล้ว ทหารโนเนม อัปเดตก่อน ไปไหนนะ เฮ้ยไปไหน เราจะมาที่เมืองข้างล่างนี่ เบน กาโร่เบนซิโร่ ไม่รู้อ่านไม่ออก เอาไปก่อนลุงขวานซิ่ง ตอนนี้เรามีทหารอยู่ 103 คน ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอต่อการตีเมือง 83 คนหรอกครับ เพราะว่าการป้องกันเมืองมันดีกว่า เสร็จแล้วเราก็จะ ถ้าเกิดผมไปยึด ข้างบนเสร็จ ผมจะไป แล้วผมก็จะมาขยายแผ่มาตรงเนี้ย ตรงที่เราอยู่แถวๆนี้ 3-4 เมืองนี้ แล้วเราก็จะเปิดศึกกับ รัสเซีย เข้าเมืองเลย วลาดิเมียร์ ใช่ไหมอันนี้ผมอ่านถูกไหม ตังหมด โอ้ my god วลาดิเมียร์ ทหารในแพงจัง use ยศ ไม่อ่านดีกว่า ไม่มีทหาร ลุงขวานซิ่ง4คน คนละ5 127 คน แต่ตอนนี้เรามี102 103ละ โอ้โห โคตรรันทด ตอนนี้มีทหาร มีตังค์อยู่แค่100เอง เราจะ เอาลูกซิ่งมาก่อน เฮ้ย ไม่ทาวเราต้องเสียตังค์อีกอะ ไปกัน เราขึ้นไปอยู่ข้างบนกันครับ ใช่ นี่เนี่ย โจร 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 หมานี่โจร โจร ไปไหนโจร 31 คน 31 คนนะครับ มันเข้าเมืองไว้น่ะ ไม่เข้าเมืองนะ โอ้โห เราไล่ต่อไปอย่างนี้ มองโกประกาศสงคราม ใช่ไหม ประกาศสงครามหรือ เนี่ย กับฝรั่งเศส โอ้ คือเขาข้ามแม่น้ำไปแล้วก็เรียบร้อยเลย ให้เรายึดหมู่บ้านหน่อยละกัน เฮ้ย นี่ไงกลับมาแล้ว เซ็ตกู ครับ นะ แล้วก็ โอ้โห นี่ ตรงนี้ โอ้โห เรามาตรง โอ้ ลงมาอย่างไกล 40 คน โจร ตรงนี้อ่ะ โอ้ย 43 43 43 เรียบร้อย แอทแทก ไปครับ เราไปเล่นกัน ใช้ทหารเพียวๆเลย มาครับ ชาวไวกิ้งอีกแล้ว ชาวไวกิ้ง มาพบกันครับ อีหนาว อันฮัลโหล FPS อยู่ที่ 26 โอ้ เตรียมการ เตรียมการ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ทหารราบ กระจายกำลังทหารธนู ธนู อย่างนี้ดีกว่า จะได้ระดมยิงง่ายๆ แล้วก็ ทหารม้า ชาร์จเลยทหารม้า ก่อกวนพวกมัน นี่คือเกมที่อันดับสอง โอ้ เมื่อกี้ท่านหลอด แย่มาก คือ มองใกล้ๆก็ จะนี่หน่อยครับ แต่มองไกลๆมันจะเป็นแบบนั้นอะ โอ้ท่านหลอดยิงไปไหนเนี่ย ไม่ใช่หลอดดิ เขาเรียกว่าจักรพรรดิ ฆ่ามัน ถล่มพวกมันให้เละ อย่าให้เหลือ โดนฮะโอ้ โห โอ้โห เป็นภาพที่หาดูได้ง่ายนะครับ โอ้โห เสียง โดนยิง โดนยิง ฆ่ามัน ตายซะ นี่เวลอัพเฉย จบแล้วเหรอชนะแล้ว ต่อครับชนะตายคนตายแค่3บาดเจ็บ2นี่ทหารอังกฤษ ใช่ไหมนี่อัศวิน กับ ฉันครับ ขึ้นมา ไปขายของก่อน โน่นต่อเลย เยี่ยมอย่างนี้ดิ ครับ เอาคนนี้ก่อนละกัน Attack ออโต้ชนะ ไป เข้าเมืองกัน ตอนนี้สู้กับโจรอยู่ ขอคนหน่อยนะพี่ ขาย อันนี้คือปล่อยมั้ง แล้วก็เซลล์ 10,000เราน่าจะได้คนมาเยอะอยู่100 100 คน อัพเลเวลเราดีกว่า เลเวลของเราจะเป็นการขี่ม้า80แล้วก็ธนู ยิงกากชิบหายเลย เรามาการค้าดีกว่า การค้าต้อง60อันพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่อันนี้คือน่าจะทำให้ยิงแม่นขึ้น ไปกันครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เมืองกันดีกว่า โอเค เราต่อจาก part ไม่ใช่ต่อจาก part ที่เราสิ ทหาร เอามาตั้งหมดอีกแล้ว คนเกินไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้ทหารมาแล้วครับ ก็เป็นว่า part นี้ก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน part ต่อไป part ต่อไปเราจะไปตีเมือง ไหนเอ่ยเมืองบนนี้กันครับ part ต่อไปเราจะไปตีเมืองนี้ ใช่ เราจะไปรวบรวมกำลังที่เมืองพอร์ตไหนก็ไม่รู้ ก็ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ